สวัสดีครับคุณผู้ชมพบกับผมกบบอนสีเช่นเคยนะครับวันนี้ มีไม้สวยๆราคาเบามาแบ่งปันกันเช่นเคยนะครับวันนี้มาที่หลังบ้านผมเองนะ วันนี้เดี๋ยว มีไม้มาแบ่ง นิดหน่อยนะครับสวยๆทั้งนั้นเลยอันนี้เป็น พระนางสุจิตตานะครับนี่อันนี้กัดลายมาแล้วนะต้นใหญ่ ต้นใหญ่นี่อยู่ที่500นะครับกัดลายมาแล้ว นี่อันนี้ก็เป็นต้นเล็กลงมาหน่อยแต่ก็ไม้อยู่กระถาง5เหมือนกันนะเริ่มจะกัดลายแล้ว ต้นนี้เอาไป300 บาทนะครับมี2กระถางนะกระถางละ300พระนางสุจิตตานะครับ อันนี้เป็นกระบองท้าวเวสสุวรรณนะครับไซส์โตแล้วนะน่าจะมีหัวใกล้ผ่าแล้วครับต้นนี้เอาไป 1,000 บาทนะครับกระบองท้าวเวสสุวรรณนะ <coughs> อันนี้เป็น ต้นแม่พันธุ์นะครับ จะเป็นนาคาลุยไฟนะนี่ไม้ใหม่นะครับ ต้นแม่พันธุ์ต้นใหญ่นี่ขายอยู่ที่ 3,500นะครับนี่ อยู่กระถาง8 นิ้วนะไซส์ใหญ่นาคาลุยไฟ แล้วเป็น ต้นเล็กนี่ต้นเล็ก ก็อยู่กระถาง5นะครับแต่ก็ไม่ใช่ไซส์เล็กนะกัดลายแล้ว นี่นาคาลุยไฟไซส์นี้จะอยู่ที่900 บาทนะกระถาง5 นิ้วนะครับ กัดลายมาแล้วนะ ไม้ใหม่นะครับสวยมาก นี่กระถาง900นะครับ อันนี้เป็นไซส์ใหญ่ แล้วก็จะมีช้อนทองนะครับใครยังไม่มีนะช้อนทอง เอาไปกระถางละ250ครับเป็นไม้อยู่กระถาง5 นิ้วนะ ไซส์โตนะครับ แล้วก็เป็นนกฟินิกส์นะครับนกฟินิกส์กระถางละ100แล้วกันนะนกฟินิกส์นี่กระถาง5 นิ้วนะ ไปกระถางละ100นะครับ ช้อนทองสวยนะไม้ชื่อมงคลดี อันนี้เป็น ขวัญ อุสามณีไม่ใช่ขวัญ สามณีต้นนี้เอาไป120 บาทครับอยู่กระถาง5 นิ้วนะ ไม้กัดลายนะครับเอาไป120อันนี้เป็นปักษากาละเวกนะครับ ไม้ไซโตนะครับ สากาละเวกเอาไปกระถางละ300นะครับ เอาไป250แล้วกันนะปักษากาละเวก ไม้ไซโตนะ อันนี้เป็น ใบหอกเหลืองนะครับเหลืองแท้นะไม่ใช่เหลืองเทียม ต้นนี้ขายต้นแยกหน่อนะครับนี่เพิ่งแยกหน่อมา แยกหน่อมาได้3 อาทิตย์แล้วครับ แบ่งที่600 บาทแล้วกันครับ เป็นไม้เหลืองนะเหลืองแท้นะครับ ใบหอกนะ อันนี้ก็เป็นใบไผ่ม่วงนะครับใบไผ่ม่วง นี่แบ่งเป็นชุดนี้นะครับ จะเป็นใบหอกใบไผ่นะเป็นชุดนี้เอาไป กระถางละ200นะครับนี่อยู่กระถาง5 นิ้วแล้วนะ เอากระถางละ200พอ ต้นนี้เขาจะแผงเป็นใบไผ่ ต้นนี้จะขายอยู่ที่1,000นะเขาแผงใบไผ่ นี่มณีล้อมเพชร แผงป้ายนะครับอันนี้เป็นต้นแม่ผมยังไม่ได้ผ่านี่แต่ว่าแยกหน่อมานี่เป็นหน่อเขานะ แยกมาได้2หน่อนะ นี่เขาจะป้ายแบบนี้นะ ป้ายเขียวๆนะ นี่โตขึ้นแม่เขาจะกัดกระดูกชมพูแบบนี้ ตัวนี้แบ่งที่500 บาทนะครับใบเขาจะดกมากนะไม้ชุดนี้500แล้วก็ ต้นนี้จะป้ายน้อยกว่าเขาหน่อยต้นนี้เอาไปที่150แล้วกันนะมันนี้ลองเพชรแผงนะ อันนี้เป็นเงินทองนาคครับเหลืองเงินทองนาค ต้นนี้เขาจะติด เม็ดแดงเยอะครับ เอาไปก็ถางละ50 บาทนะครับนี่ อันนี้จะหน้าตรงปกนะ เหลืองเงินทองนาคนะครับแต่ต้นนี้เขาแผงแดงเยอะไปหน่อย50 บาทนะ อันนี้เป็นกำปั่นทองนะครับ กำปั่นทองเอาไปกระถางละ100นะ มี2กระถางนะครับกำปั่นทองด่างสุดเทพเลย อยู่กระถาง5 นิ้วนะครับ อันนี้ก็มณีล้อมเพชรหน้าปกตินะครับต้นนี้เอาไป100 บาทครับด่างสวยๆอันนี้ก็เป็นมณีล้อมเพชรแผงหน้าปกตินะครับ เอาไป50 บาทครับตัวนี้ อันนี้เป็นพันท้ายนรสิงห์ เป็นไม้แยกหน่อนะครับตัวนี้ กัดลายมาสวยๆแล้วเอาไปที่100 บาทพอพันท้ายนรสิงห์ นี่ก็ล้างหูอมจันทร์นะครับ ไป50 บาทครับกัดลายมาแล้วล้างหูอมจันทร์ อันนี้เป็นไม้แผงครับเป็นปราสาททองแผงใบกลมนะนี่เขาจะกัดลายสวยมาก ต้นแม่จะอยู่อีกตู้นึงนะต้นนี้เป็นต้นแยกหน่อนะครับ เอาไปที่100 บาทนะครับนี่เป็นปราสาททองแผงนะครับ นี่เป็นสยามนฤมิตไซส์ใหญ่ครับ ก็คือไซส์นี่จะผ่าได้แล้วนะ อยู่กระถาง8 นิ้วล้นๆเลยครับ ตัวนี้เอาไปที่ 3,500 นะครับเผื่อใครยังไม่มีนะสยามผมยังไม่ได้ผ่านะตัวนี้ ไปผ่าต่อได้ นี่เป็นลูกไม้นะครับ ลูกไม้คล้ายพัชรมณีครับแต่ว่าจะ ดูสวยกว่านะ ตัวนี้เป็นต้นแม่นะครับนี่แบ่งเป็นชิ้นผ่านะครับกระถางละ100นะเนี่ย มีมาแบ่ง3กระถางนะครับด่างสวยๆนี่นะครับ1 2 3ต้นนี้ต้นนี้กัดสีมาแล้วครับ นี่แม่เขานะครับ สวยมาก อันนี้ก็เป็นราศีสิงห์นะครับ ราศีสิงห์ ตัวนี้เป็นต้นจอมนะ นี่แบ่งต้นนี้ต้น เอาไป50 บาทนะครับราศีสิงห์เผื่อใครยังไม่มี อันนี้ก็ราศีมีนนะครับไซส์ใหญ่เลย ราศีมีนต้นนี้เอาไป200 บาทครับไซส์ใหญ่ อันนี้ก็เป็นดารานพรัตน์แผงป้ายเขียวนะครับตัวนี้ก็ไป200 บาทนะครับ ไซส์ใหญ่เลยนะเบลเลอร์ อันนี้ก็เป็น เศรษฐีปีชวดครับเป็นต้นแยกหน่อนะนี่สวยๆเลยต้นนี้ไป400 บาทนะครับไซส์ใหญ่นะ ไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งนะครับล้นๆไปที่400 บาท อันนี้เป็น เกสรภูมิลินนะครับต้นนี้ไป 1,500 บาทนะครับเกสรภูมิลิน เหลืองป้ายสวยๆนะ โอเคโน่ครับ โอเคโน่ด่างสวยๆเอาไป80 บาทนะครับ ก็ จตุรเทพครับไซส์ใหญ่แล้วไปที่300 บาทนะจตุรเทพไซส์ใหญ่นะครับ อันนี้ก็ ชื่อ พรหมพิมานนะครับนี่พรหมพิมานมี2ต้นนี้1กระถางนะต้นนี้ไปที่100นะครับ ต้นนี้เอาไปที่50 บาทนะครับพรหมพิมาน ศิลาหุ้มทองแผงนะครับตัวนี้ด่างสวยๆแล้วไปที่80 บาทนะครับนี่ด่างสวยๆอันนี้ก็ด่างสวยครับ ตัวนี้ไปที่50 บาทพอมี2กระถาง ด่างสวยหมดนะครับแต่ว่าต้นนี้เขาจะด่างดูดีกว่านิดนึง เดทินี่นะครับนี่ เดทินี่ด่างสวยๆนะ เดทินี่เอาไปกระถางละ100นะครับเดทินี่ นี่นะมีหลายกระถางนะครับเดทินี่ คัดหน้าสวยๆมาเลยนะครับกระถางละ100นะ แล้วก็เป็น ตุ๊กแกก้านดำนะครับนี่ลายแบบเปิดๆมาเลยนะตุ๊กแกกระถางละ100นะครับ ตุ๊กแกนะฮะ เป็นหน้าดำด้วยนะตัวนี้ ไป100 บาทพอ อันนี้เป็นกอกเกตนะครับกอกเกตเจน2นะเอาไปที่100 บาทนะครับกอกเกต อันนี้เป็น ลูกมณีล้อมเพชรนะจะเป็นตัว เป็นไม้เมล็ดที่เป็นชิ้นผ่านะครับลูกมณีล้อมเพชรเขาจะเป็นใบหกใบไผ่นะ อันนี้เป็น ไซส์กระถาง5 นิ้วครึ่งนะมี2กระถางนี่ไซส์5 นิ้วครึ่งนะครับ เขาจะลายสวยๆเลยนะด่างสวยๆแล้วไป กระถางละ300นะครับไซส์ใหญ่นี่กระถางละ300พอ ไซส์เล็กก็ด่างสวยครับไซส์เล็กผมแบ่งที่กระถางละ200นะครับไซส์เล็ก นี่กระถางละ200ครับเป็นลูกมณีล้อมเพชรนะสวยๆเลยนะครับ กระถางละ200 บาทนะมีหลายกระถางอยู่ คัดหน้าสวยๆมาเลยครับ อันนี้ก็เป็น หลวงปู่สิทธิ์นะครับมี2ต้นใน1กระถางนะนี่ด่างขึ้นใบด้วยนะครับสวยๆเลยนะเอาไป50 บาทพอหลวงปู่สิทธิ์ แล้วก็เพชรเมืองนนท์นะครับเพชรเมืองนนท์เอาไปกระถางละ50 บาทเหมือนกันนะนี่ ไซส์โตอยู่นะครับเพชรเมืองนนท์นี่คัดหน้าสวยๆมาให้เลยนะครับ อันนี้มาที่หลังบ้านหลังบ้านจะมีไม่กี่ตู้ส่วนมากจะอยู่หน้าบ้าน อาทิตย์ที่แล้วถ่ายหน้าบ้านไปมั่งแล้ว ได้ดูตู้อื่นกันมาแค่10 กว่านาทีพอนะครับเพราะว่าบ้านผมไม่มี Wi-Fi ใช้เน็ตอัปโหลดจะช้านะครับ ถ้าใช้ระยะเวลาในการถ่ายนานจะโหลดช้ามาก จะกว่าจะเสร็จเนาะอัปโหลดลง YouTube ก็เลยถ่ายนานไม่ได้ครับ มาดูตู้นี้ ตู้นี้ก็จะเป็นไม้ใหญ่ๆส่วนมากหลังบ้านจะเป็นไม้ใหญ่ นี่กอเกตเจน2นะครับตรงนี้ไซส์ยักษ์เลยตรงนี้ส่งไม่ได้ ใหญ่จัง อันนี้ราศี กุมนะครับ นี่ก็เลี้ยงมาปีนึงแล้วนะครับเลี้ยงมาได้เท่านี้ราศีกุม ใครสนใจก็แบ่งอยู่ที่ 1,000 นะครับราศีกุม อันนี้กิติมาศไซส์ใหญ่ๆเลย ต้นเล็กจะอยู่หน้าบ้านกิติมาศ นี่เลย อันนี้เดี๋ยวยังไม่ได้ผ่ารอหน้าฝนอันนี้เป็น ตีศูนย์หนุมานนะ ไม้ตัวนี้ ไม้ เป็นไม้เก่าแต่ว่าไม่ค่อยมีคนทำนะครับ ผมก็ยังไม่ได้ผ่า ต้อง รอก่อนเนาะ เป็นไม้ใบแปลกๆเนี่ยผมชอบเลี้ยงไม้ใบแปลกๆ ตู้นี้ขายอะไรเดี๋ยว อันนี้เป็น อะไรนะลืมชื่อแสงอภัสสรนะครับ เอาไป100 บาทแล้วกันครับแสงอภัสสร ไม้โตแล้วนะครับไซส์ใหญ่ แล้วก็รัตนเทพไซส์ใหญ่ๆจะแพ็คได้ไหม มันใหญ่ไป มีต้นแม่ช้อนทองนะครับ เซเบลเลอร์ ไม้ ชื่อไม้มงคลเนาะ ขายอะไรดีตู้นี้ ตู้นี้มีแต่ไม้ใหญ่นะ ปิดกัน ใหญ่เกิน แพ็คใหญ่เกินก็จะแพ็คยาก ตัวนี้ ดูตัวนี้กัน โอ้10 กว่านาทีแล้วนะครับเดี๋ยว น่าจะ ตู้นี้อีกตู้นึงก็พอแล้วนะ ตรงนี้ ไม่มีนี่รากสดนะครับ รากสดเอาไป 50 บาทแล้วกัน นางรากสดนะ อันนี้ก็เป็น ใบหอกนะครับเขามีลูกด้วยนะ เท่าไหร่เดียวตัวนี้ ตัวนี้ไปที่500 บาทนะครับใบหอกดำไปป่ายนะเป็นลูกไม้นะครับ ผมพิมานก็มีนะไซส์ใหญ่ๆ ขายเท่าไหร่เดียวไซส์ใหญ่ ไป กระถางละ150แล้วกันครับไซส์ใหญ่เลยผมพิมาน นี่ก็มีเดทินี่แยกหน่อ ต้นนี้จะเป็นแยกหน่อนะเดทินี่ อันนี้ไปที่400 บาทนะครับเดทินี่แยกหน่อนะ มีลูกไม้ใบกลมนะครับ ไม้เมล็ดใบกลม ใหญ่ไปแล้วครับ อันนี้มนบางแสนนะครับยังไม่ได้ผ่านะใหญ่ไปแล้ว ล้อผ่าหน้าฝน ต้นนี้ก็ไม้ใหญ่ กิ่งหักผมมันไล่เลยครับไม่ได้กัดไม้ก่อน มาดู ไม้เล็กอยู่ต้นนี้ อันนี้เป็น เทพสลานะครับ50 บาทนะ สวยๆเลย แล้วก็กำปั่นทองนี่แผงด่างเหลืองนะตัวนี้ก็ไป50 บาทนะครับ นพเก้านะครับนพเก้าก็50 บาทนะ รักเอยครับรักเอยก็50 บาท นี่ก็จะเป็นแดงอันดานะครับ แดงเทพๆแล้วตัวนี้ไป100นะครับแดงอันดา เขียวเหลืองแท็กซี่นะครับนี่ยังเล็กไปหน่อย อะไรดี อันนี้เป็นสาวนครชัยศรีนะ ด่างลายสวยๆตัวนี้ไป80 บาทนะครับสาวนคร มณีล้อมเพชรนะครับตัวนี้ เอาไป30 บาทแล้วกันนะมณีล้อมเพชรต้นนี้ ด่างนะได้ติดด่างสวยๆอยู่นะ เลี้ยงต่อได้นะครับ ไว้ผ่า นี่ก็เป็น ลูกไม้อาจารย์ปอนะ หน้าเข้มๆเลยไป30 บาทเหมือนกันนะ เบาๆผมมีค่าส่ง60 บาทนะครับเหมา เดี๋ยวแจ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปอีกทีนะครับ อันนี้เป็น ชมพูทวีปนะครับเอาไป50 บาทนะชมพูทวีป ตัวนี้ก็แบบ อันนี้เป็น รัตนเทพหน้าสวยๆเลยตัวนี้เอาไป100 บาทครับรัตนเทพ อะไรดี นี่เป็นไก่มงคลนะครับไซส์ใหญ่ๆเลย50 บาทนะครับไก่มงคล นี่ก็พรมณีนะครับ พรมณีก็50 บาทนะครับ อันนี้เป็นซับดียิ่งนะครับ ซับดียิ่งหรือว่าเบญจรงค์ตัวนี้เบญจรงค์นะครับเบญจรงค์น้ำทองนะ ไปที่ ด่างสวยๆเลยไปที่เท่าไหร่จ้ะ ไปที่50 บาทพอครับเบญจรงค์น้ำทอง แค่นี้ ก็ นี่เป็นยาย่านะเผื่อใครอยากได้นะนี่ยาย่ายาย่าเอาไปกระถางละ30 บาทพอนะนี่กัดลายสวยๆยาย่านะ ครับก็เท่านี้ก่อนเนาะวันนี้10 กว่านาทีแล้วนะครับก็ สนใจต้นไหน โทรมาที่เบอร์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวดูเบอร์กัน โทรมาที่เบอร์ เดี๋ยวผมทิ้งเบอร์ไว้ตรง หน้า YouTube อีกทีนะครับเป็นเบอร์โทรแล้วก็ไลน์ถ้าไลน์จะเป็น 085-598-4392 นะครับ ไลน์จะเป็นไลน์เดิมนะครับแต่เบอร์ผมไม่ได้จดมา เบอร์เดี๋ยวผมจะแปะไว้ที่ หน้าคลิปนะครับ เบอร์โทรเนาะ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องกบบอนสีด้วยนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนที่ดูจนจบไลฟ์นะครับสวัสดีครับ